สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูเติ้ลทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ 30 กรกฎาคม 2564 นะครับ รัฐบาลก็ประกาศหยุดไปอีกนะครับ เราก็จะไม่ได้เจอกันอีกนานนะ ลูกๆก็เรียนออนไลน์ไปซะก่อนนะครับทีนี้หยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมานะครับ แล้วเมื่อวานนี้นะครับเปิดไปหน้า 84 และ 85 84 เมื่อวานครูเติ้ลให้นักเรียนทำแล้วนะครับ วันนี้จุดไฮไลท์นะครับที่ครูเติ้ลสอนป.3 มาทุกรุ่นนะพอถึงหน้านี้ครูเติ้ลก็จะให้นักเรียนทำความเข้าใจ ในหน้า 85 วันนี้นะครับให้นักเรียนหยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเราไม่ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือมาหลายวันแล้วนะครับวันนี้ครูเติ้ลก็จะให้พวกเราฝึกกล้ามเนื้อมือ คือให้พวกเราจดหน้า 85 และ 86 ลงสมุด หลังจากนั้นก็ถ่ายแล้วก็ส่งเข้ามา ทาง Google Classroom นะครับจดจากตรงไหนดูนะครับจดจากนี่เลยครับครูเติ้ลขีดให้นะครับโจทย์ปัญหาการบวกลบละคนจดให้หมดพอเสร็จทีละพารากราฟก็ขีดเส้นนะครับ เช่นทำความเข้าใจกับโจทย์พอจดถึงข้อ 5 เสร็จปุ๊บก็ขีดเส้นขั้น วางแผนเสร็จปุ๊บก็ขีดเส้นขั้นการลงมือทำเส้นขั้นและการตรวจสอบก็ขีดเส้นขั้น หลังจากนั้นอันนี้คือหน้า 85 ส่วนหน้า 86 ก็ให้จดนี่นะครับตรวจคำตอบ จนถึง บรรทัดนี้นะครับคำว่าถูกต้อง นะให้จดถึงสีชมพูบรรทัดนี้ส่วน2อันข้างล่างไม่ต้องทำนะครับไม่ต้องทำทำแค่ข้างบน นะครับ85 และ 86 ถึงตรงนี้นะครับยังไงฝากลูกๆคัดลายมือส่งครูเติ้ลวันนี้นะครับในรายวิชาคณิตศาสตร์